หลังจากเลิกบ้างาน หยุดทำโอฟรี ใครบอกให้ทำอะไร แพรวา say yes หมด ฉันเริ่มกลับมา balance ชีวิตของตัวเองได้อีกครั้ง เกือบลืมไปแล้วเชียว ว่าการเมาท์มอยตามประสาเพื่อนสาวมันเพลินขนาดไหน แหม ก็ฉันไม่ได้อัปเดตเรื่องราวของเพื่อนๆไปนาน กลับมาคุยกันอีกที มันก็ต้องมีเรื่องให้เล่ากันเยอะหน่อยแหละ แต่ว่า เอ๊ะ รู้สึกเหมือนเพื่อนในกลุ่มขาดใครไปคนหนึ่งนะ เอ ใช่ยายพาฝัน คนดี คนเก่งที่เป็นที่รักของเพื่อนๆหรือเปล่า ถามใครในกลุ่ม ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าเพื่อนสาวคนนี้เป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ ชักน่าเป็นห่วงแล้วสิ โทรหาก็ไม่ยอมรับสาย ยังไงกันเนี่ย เสาร์นั้น ฉันตัดสินใจบุกไปบ้านของพาฝันซะเลย เพื่อนสาวที่เคยดูสวยเนี้ยบ ตั้งแต่หัวจรดเท้าคนเดิมของฉันหายไปไหนแล้ว เหลือแต่ผู้หญิงหน้าอมทุกข์ ดูไม่มีชีวิตชีวา พาฝันทักทายฉันอย่างอ่อนแรง หลังจากที่คาดคั้นอยู่นาน ได้ความว่าเพื่อนสาวกำลังเจอมรสุมชีวิต ทั้งงานก็ร่วง ชีวิตรักก็แย่ แถมผู้ใหญ่ที่เคารพรักก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุ หลังจากเล่าทุกอย่างจบ อยู่ๆ เธอก็ปล่อยโฮออกมา ฉันว่าพาฝันกำลังต้องการความช่วยเหลือ ฉันตัดสินใจขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์ เกี่ยวกับอาการของยายพาฝันเพื่อจะได้เข้าใจมันมากขึ้น เบื้องต้นคุณหมอสันนิษฐานว่าพาฝันอาจกำลังเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีภาวะซึมเศร้า เพราะดูจากระยะเวลาและระดับความเศร้าที่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน นอนไม่หลับ ไม่มีสมาธิ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากกินอะไร เฉื่อยชา คิดอะไรก็เศร้าไปหมดสิ่งที่พาฝันเป็นอาจจะไม่ใช่อาการเศร้าธรรมดา แต่อาจเป็นอาการของโรคซึมเศร้า นั่นหมายความว่าเธอคือผู้ป่วยที่ควรจะได้รับการรักษา ซึ่งสาเหตุของโรคนอกเหนือจากเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจแล้ว คุณหมอยังบอกอีกว่าโรคซึมเศร้าอาจเกิดได้จากสาเหตุอื่นอีก เช่น พันธุกรรม หรือสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุล ฉันปรึกษาคุณหมอว่าควรจะเกลี้ยกล่อมเพื่อนให้ไปพบจิตแพทย์อย่างไรดี เพราะยายพาฝันเนี่ย มันก็ดื้อซะเหลือเกิน คุณหมอเลยช่วยทำ list รายการภาวะอาการสุ่มเสี่ยง เพื่อให้พาฝันเข้าใจตัวเองเบื้องต้น ที่หากเป็นเกิน 2 อาทิตย์ อาจจำเป็นที่จะต้องไปพบจิตแพทย์โดยด่วน 1. มีความรู้สึกไม่สบายใจ เศร้า ท้อแท้ 2. เมื่อก่อนเคยชอบทำอะไร เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกไม่อยากทำ จะทำอะไรก็ไม่มีความสุข 3. เบื่ออาหาร หรือกินมากขึ้น จนน้ำหนักเปลี่ยนแปลงไปมาก 4. นอนไม่หลับ หรืออยากนอนอย่างเดียว 5. กระวนกระวายอยู่ไม่สุข หรือรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย 6. รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง 7. รู้สึกตัวเองไร้ค่า ผิดหวังกับตัวเอง 8. ไม่มีสมาธิ ใจลอย ความจำแย่ลง ไม่กล้าตัดสินใจ 9. มีความคิดว่าอยากตาย อยากฆ่าตัวตาย ไม่อยากอยู่แล้ว คุณหมอแนะนำให้ฉันเอาไปให้ยายพาฝันลองตรวจดูว่ามีอาการตามนี้หรือเปล่า หากมีอาการตามที่กล่าวมาเกิน 5 ข้อ แสดงว่ายายพาฝันกำลังมีภาวะสุ่มเสี่ยง แต่ว่านะคะคุณหมอ เพื่อนสาวของหนูเอาแต่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นโรคจิต ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องพบจิตแพทย์ แล้วหนูต้องทำยังไงล่ะคะ คุณหมอเลยยิ้ม ก่อนอธิบายว่าการไปพบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือน่าอายเลย มันเป็นความเชื่อที่ผิดที่คิดว่าคนไปหาจิตแพทย์คือคนบ้าเท่านั้น เพราะจริงๆแล้ว ทุกคนที่มีความเครียดหรือมีปัญหาที่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ก็สามารถไปพบนักจิตวิทยาและจิตแพทย์ได้เหมือนกัน โรคทางจิตเวชนั้นก็เหมือนกันกับโรคอื่นๆ ที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เมื่อมีความไม่สบายของจิตใจแล้ว ไปหาจิตแพทย์ก็เหมือนกับการที่เราปวดฟัน แล้วไปหาหมอฟัน หรือปวดเข่า แล้วไปหาหมอกระดูกนั่นเอง คุณหมอบอกว่าสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว พวกเขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในถ้ำที่มืดมิด หาทางออกเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ตะเกียกตะกายพยายามหาทางออกก็ไม่มี มองไปทางไหนก็เจอแต่ความเศร้า เป็นหน้าที่ของคนรอบข้าง ที่จะต้องบอกเขาว่าที่ปลายทางมันยังมีแสงสว่างอยู่ ฉันจดข้อมูลทุกอย่างอย่างตั้งใจ แล้วนำไปเล่าให้พาฝันฟัง ซึ่งตอนแรกเธอก็ยังลังเลที่จะทำ checklist แต่พอทำ checklist ออกมาได้มากเกิน 5 ข้อ ก็ยอมไปพบจิตแพทย์อย่างที่ฉันขอร้อง และผลก็ปรากฏว่าเพื่อนฉันเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆนั่นแหละ และต้องเริ่มรับยาเพื่อรักษาภาวะที่เป็นอยู่ ถึงตอนนี้พาฝันจะยังไม่หายดี 100% แต่เธอก็เริ่มยิ้มออก เลิกเก็บตัวอยู่คนเดียวการเดินทางเพื่อเอาชนะโรคซึมเศร้าของพาฝันกำลังเริ่มขึ้น สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้ก็คงจะเป็นการคอยอยู่เคียงข้าง พร้อมให้กำลังใจและบอกเพื่อนคนนี้ว่ายังมีฉันอยู่เสมอนะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่าจะสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้ยังไง ง่ายๆ เพียงแค่ไปที่ patreon.com/minutevideothailand เลือกจำนวนเงินที่ต้องการสนับสนุน ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน คุณก็คือส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนให้เราสามารถผลิตวิดีโอออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับทุกช่องทางการสนับสนุน แต่ถ้ายังไม่พร้อม เพียงแค่ไลค์และแชร์ก็เป็นกำลังใจดีๆ ให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ